สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง จะนำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ EP นี้เป็นหนังสือที่มีชื่อว่า ชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ ของคุณโอลิเวอร์เบิร์กแมนนะฮะ โดย EP นี้มีชื่อว่ากับดักของเวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่คุณจะใช้หรือไม่ใช้มันก็หมดไปนะครับ และคุณก็ไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้อีก ผมเองรู้สึกแปลกใจเมื่อได้ยินผู้คนใช้คำว่าทำโน่นทำนี่เพื่อฆ่าเวลา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ แต่ด้วยที่ผู้คนส่วนใหญ่รู้ดีว่าเวลานั้นสำคัญแค่ไหน เลยทำให้ชีวิตติดกับดักของเวลานะฮะ EP นี้จะชวนท่านผู้ฟังไปสัมผัสและทำความรู้จักกับเจ้าเวลาที่ว่านี้ให้ลึกซึ้ง เพื่อที่เราจะได้หาทางออกจากกับดัก และใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดนะฮะ โอเคครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ แท้จริงแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่เวลาอันจำกัดของเรา ปัญหาที่แท้จริงคือการที่เรารู้สึกกดดันให้ใช้ชีวิตโดยยึดชุดความคิดที่น่าลำบากใจ เกี่ยวกับการใช้เวลาที่มีอย่างจำกัดของเรา ซึ่งเป็นชุดความคิดที่ได้รับการสืบทอดต่อๆกันมา โดยไม่ได้ตั้งใจ และแทบจะรองรับได้เลยว่ามันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง เพื่อดูว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเวลาได้อย่างไรบ้าง เราต้องทวนเข็มนาฬิกา แล้วย้อนกลับไปสมัยก่อนที่จะมีนาฬิกา ก่อนหน้านี้เวลาเป็นเพียงสื่อกลางที่ทำให้ชีวิตดำเนินไป หรือเป็นองค์ประกอบของชีวิต แต่หลังจากนั้น เมื่อเวลากับชีวิตเป็นสิ่งที่แยกจากกัน โดยในความคิดของคนส่วนใหญ่ เวลาจึงกลายเป็นบางอย่างที่คุณใช้ และการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นของความยากลำบากทุกรูปแบบที่เรามีต่อเวลาในยุคปัจจุบัน ทันทีที่เวลากลายเป็นทรัพยากรเพื่อการใช้สอย คุณจะเริ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่จะใช้มันอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะมาจากปัจจัยภายนอกหรือจากตัวคุณเอง และคุณจะเอาแต่โทษตัวเองเมื่อรู้สึกว่าใช้มันอย่างสิ้นเปลือง เมื่อคุณต้องเผชิญกับข้อเรียกร้องด้านเวลาหลายอย่าง มันไม่ง่ายที่จะเหมาเอาว่าคำตอบเดียวก็คือการใช้เวลาให้ดีกว่าเดิม โดยทำตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เคี่ยวเข็นตัวเองให้หนักขึ้น หรือทำงานให้นานขึ้น ราวกับว่าคุณเป็นเครื่องจักรในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม แทนที่จะตั้งคำถามว่าข้อเรียกร้องเหล่านั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ มันล่อลวงให้เราพยายามทำหลายอย่างในคราวเดียว หรือใช้เวลาเท่าเดิมในการทำหลายๆสิ่งไปพร้อมๆกัน ฟรีดริช นิเชอร์นักปรัชญาชาวเยอรมันเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่ตั้งข้อสังเกตว่าคนเราคิดโดยถือนาฬิกาไว้ในมือเขาบ่นไว้ในบทความปี 1887 ว่า แม้ในขณะรับประทานอาหารกลางวันคนยังอ่านข่าวล่าสุดเรื่องตลาดหุ้นไปด้วย มันเริ่มจะกลายเป็นสัญชาตญาณที่จะคิดภาพชีวิตของคุณเองตามแบบอนาคตที่คุณจินตนาการไว้ ทำให้สงสัยและกระวนกระวายว่ามันจะออกมาอย่างที่คุณอยากให้มันเป็นหรือไม่ ในไม่ช้าสำนึกเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเองก็เกี่ยวพันกับวิธีการใช้ชีวิตของคุณโดยสมบูรณ์ มันไม่ใช่แค่น้ำที่คุณกำลังแหวกว่ายอยู่อีกแล้วแต่มันกลายเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าต้องควบคุมหรืออยู่เหนือมันถ้าอยากหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิดตื่นตระหนกหรือท่วมท้นจนรับไม่ไหว ปัญหาเบื้องต้นก็คือ ทัศนคติที่มีต่อเวลาเช่นนี้เป็นเหมือนเกมที่บังคับให้เรารู้สึกราวกับว่าไม่มีทางทำได้ดีพอแทนที่จะแค่ดำเนินชีวิตของเราให้มันเป็นไปตามเวลาหรือแทนที่จะมองเวลาเป็นเพียงแค่เวลา กลับกลายเป็นเรื่องยากที่เราจะให้คุณค่าของแต่ละห้วงเวลาโดยยึดจากประโยชน์ที่มันมีต่อเป้าหมายสักอย่างในอนาคตหรือเพื่อโอเอซิสแห่งความผ่อนคลายในอนาคตที่คุณหวังจะไปถึงเมื่องานนั้นพ้นทางไปแล้ว หากเรามองผิวเผินวิธีนี้ดูจะเป็นการดำเนินชีวิตที่สมเหตุสมผล โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันสูง ซึ่งทำให้เรารู้สึกราวกับว่าคุณต้องใช้เวลาอย่างรอบคอบที่สุดอยู่ตลอดเวลาถ้าอยากอยู่รอด ในขณะที่แนวคิดยุคใหม่นี้เริ่มเข้ามามีอิทธิพล มัมฟอร์ดบันทึกไว้ว่านิรันดร์กาลค่อยๆเลือนหายไปจากการเป็นมาตรวัดและจุดมุ่งเน้นในการกระทำของมนุษย์ มันถูกแทนที่ด้วยความเป็นเผด็จการของนาฬิกา ตารางเวลาและการแจ้งเตือนของปฏิทิน Google รวมถึงสิ่งที่มาริลินโรบินสันเรียกว่าความเร่งรีบที่ไร้สุข และความรู้สึกว่าคุณควรต้องทำอะไรให้มากขึ้นอยู่ตลอดเวลา ปัญหาของการพยายามเพื่อที่จะเป็นนายของเวลาก็คือสุดท้ายเวลาได้กลายเป็นนายของคุณเสียเอง ความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาระหว่างเรากับเวลาโดยมากเกิดขึ้นจากความพยายามแบบเดียวกัน ที่จะเลี่ยงข้อจำกัดอันน่าเจ็บปวดของโลกแห่งความเป็นจริง กลยุทธ์ในการเพิ่มผลิตภาพของเราส่วนใหญ่ ยิ่งทำให้สิ่งต่างๆแย่ลง เพราะมันเป็นแค่วิธีการที่จะหาหนทางเลี่ยงต่อไป เพราะถึงอย่างไรมันก็เป็นเรื่องน่าเจ็บปวดที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เวลาของเรานั้นจำกัด นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องที่ยาก และเราไม่มีเวลาพอสำหรับทุกอย่างที่เราเคยใฝ่ฝันอยากจะทำ มันเป็นเรื่องน่าเจ็บปวดอีกเช่นกันที่จะต้องยอมรับว่าคุณมีอำนาจอย่างจำกัดในการควบคุมเวลาที่มีอยู่คุณคิดไปว่า คุณอาจจะแค่ขาดความอดทน หรือพรสวรรค์ หรือทรัพยากรอื่นๆ ที่จะช่วยให้ตนเองทำหน้าที่ทุกบทบาทได้อย่างดี เหมือนที่คุณสมควรจะทำ ดังนั้นแทนที่จะเผชิญกับข้อจำกัดของตัวเอง เรากลับไปหมกมุ่นอยู่กับแผนการที่จะเลี่ยงมันเพื่อพยายามคงความรู้สึกไร้ขีดจำกัดเอาไว้ เราผลักดันตัวเองหนักขึ้น ไล่ตามความฝันของการมีสมดุลระหว่างงานกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบ หรือใช้ระบบบริหารจัดการเวลาที่สัญญาว่าจะช่วยให้เรามีเวลาเพียงพอสำหรับทุกอย่าง จะได้ไม่ต้องตัดสินใจเลือกเรื่องที่ยาก หรือไม่เราก็จะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะคงความรู้สึกว่าเรามีอำนาจกุมชีวิตตัวเองได้เบ็ดเสร็จ แต่การปฏิเสธความจริงไม่เคยได้ผลหรอก มันอาจทำให้คุณรู้สึกโล่งใจได้ทันทีในตอนนั้น เพราะมันเอื้อให้คุณเพ้อต่อไปว่า ณจุดจุดหนึ่งในอนาคต คุณจะรู้สึกว่าตนเองควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่หมัดได้ในที่สุด แต่มันไม่มีวันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองทำได้มากพอ และดีพอแล้ว เพราะมันนิยามคำว่าดีพอ หมายถึงการควบคุมทุกอย่างได้อย่างไร้ขีดจำกัด แบบที่มนุษย์เราไม่มีวันทำได้ ในทางกลับกัน การดิ้นรนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จะนำไปสู่ความวิตกกังวลที่มากกว่าเดิม และชีวิตที่น่าพึงพอใจน้อยกว่าเดิม ตัวอย่างเช่น ยิ่งคุณเชื่อว่าตัวเองจะสามารถจัดทุกอย่างเข้าตารางได้สำเร็จมากเท่าไหร่ คุณย่อมจะรับภาระหน้าที่ใส่ตนเองเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และคุณจะยิ่งรู้สึกไม่จำเป็นต้องถามตัวเองว่าภาระใหม่ๆที่รับมานั้นควรค่าต่อเวลาของคุณหรือไม่ ดังนั้นจึงเลี่ยงไม่ได้ที่แต่ละวันของคุณจะเต็มไปด้วยภารกิจที่คุณไม่เคยเห็นคุณค่าเท่าไหร่นัก ยิ่งคุณรีบก็ยิ่งน่าหงุดหงิด เมื่อต้องเจอภารกิจที่เร่งไม่ได้ ยิ่งคุณวางแผนสำหรับอนาคตอย่างเอาเป็นเอาตายเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกเครียดกับความไม่แน่นอนในเรื่องอื่นๆที่เหลืออยู่ ซึ่งมีอีกเพียบเสมอ และยิ่งคุณรวบอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือเวลาของคุณเองมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกเดียวดายมากขึ้นเท่านั้น ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นภาพของสิ่งที่อาจเรียกว่าความขัดแย้งกันเองของข้อจำกัด ซึ่งคุณจะพบในทุกเรื่อง ในทางปฏิบัติ ทัศนคติแบบเปิดใจยอมรับข้อจำกัดของเราที่มีต่อเวลา หมายความว่าคุณจะจัดการชีวิตในแต่ละวันด้วยความเข้าใจว่าคุณจะไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับทุกสิ่งที่คุณอยากจะทำ หรือสิ่งที่คนอื่นอยากให้คุณทำอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุด คุณก็สามารถหยุดโบยตีตัวเองที่ทำล้มเหลว ในเมื่อการตัดสินเรื่องยากๆ คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญก็คือเรียนรู้ที่จะเลือกอย่างมีสติ เลือกว่าจะมุ่งความสนใจไปที่อะไร และสิ่งไหนที่ควรมองข้าม มากกว่าจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ หรือหลอกตัวเองว่าถ้าคุณขยันทุ่มเทมากพอ หรือมีเทคนิคบริหารจัดการที่นำมาใช้ในเวลาที่ถูกต้อง คุณอาจไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรเลย นอกจากนี้ยังหมายถึงการยับยั้งชั่งใจไม่ให้เปิดทางเลือกไว้ก่อน แทนที่จะจงใจเลือกที่จะผูกมัดในเรื่องสำคัญ น่าหวาดหวั่น และไม่อาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งคุณไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้เลยว่ามันจะออกมาดีไหม แต่การทำเช่นนั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ท้ายที่สุดแล้วจะก่อให้เกิดความรู้สึกเติมเต็มได้มากกว่า และยังหมายถึงการยืนหยัดอย่างมั่นคง ท่ามกลางกระแสของโฟโม หรือการกลัวที่จะพลาดอะไรไป เพราะคุณตระหนักได้ว่าการพลาดอะไรสักอย่าง ซึ่งอย่างไรเสียก็ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด เพราะการพลาดอะไรไปทำให้ทางเลือกต่างๆของเรามีความหมายมากขึ้น ทุกการตัดสินใจที่จะใช้เวลาส่วนหนึ่งกับอะไรก็ตาม เท่ากับการสละทางเลือกอื่นๆ และการเลือกที่จะเสียสละด้วยความเต็มใจ ก็คือการมีจุดยืนว่าจะไม่กักสิ่งต่างๆเอาไว้ แล้วเลือกให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ โอเคครับ ท่ามกลางโลกในปัจจุบันที่มีอะไรให้เราทำมากมายก่ายกองเต็มไปหมด จนทำให้เรารู้สึกว่ามีเวลาไม่พอ จนทำให้บางครั้งต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน หรือ multitask ซึ่งไม่ดีเลย เพราะสมองคนเราโฟกัสได้เต็มที่แค่ทีละอย่าง การรู้จักเลือกทำบางอย่างที่คิดว่าสำคัญ และยอมที่จะพลาดบางอย่างไป จึงเป็นการจัดการเวลาที่ดีอีกแบบหนึ่ง อย่าอยากทำไปหมดทุกเรื่อง เพราะชีวิตไม่มีเวลาพอ อย่าจัดการกับเวลาด้วยการทำอะไรได้หลายอย่างพร้อมๆกัน เพราะนอกจากคุณจะจัดการไม่ได้แล้ว คุณจะถูกเวลาจัดการคุณ โดยการที่คุณจะสูญเสียความเป็นตัวของคุณไป โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ